สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube ทีเด็ดเด็กเก็บบอลกับผมลุงใหญ่ป้อมพระกาฬทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันประจำวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ครับ จัดไปสำหรับทีเด็ดฟุตบอลเต็งเน้นๆ1ตัวประจำวันนี้ครับ ไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผม จะจัดให้สำหรับค่ำคืนนี้คู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดนะครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ สำหรับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต พาทุกท่านไปดูสถิติการพบเจอกันมาของคู่นี้ แล้วก็บทวิเคราะห์กันหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับคู่นี้ เจอกันมา 3 นัดนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายของอาร์เซนอลที่เปิดบ้านเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้2-0นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นฝ่ายของอาร์เซนอลเองที่เอาชนะไป4-2นะครับผมแล้วก็เสมอกันมา1ครั้งนะครับ ถือว่าผลงานของอาร์เซนอลเนี่ยดูดีกว่านะครับผมยังเหนือชั้นกว่าลีดยูไนเต็ดนะครับ เรามาดูผลงานของเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดกันบ้างแล้วกันนะครับผมรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการก็ถือว่าลีดยังทำผลงานยังไม่ค่อยดีเลยนะครับเป็นการเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับเสมอ2แล้วก็2นัดล่าสุดเนี่ยแพ้อย่างยับเยินนะครับเสียไปตั้ง10ประตูนะครับโดยเป็นการแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้7-0นะครับแล้วก็แพ้ให้กับเชลซีนะครับผม 3-2 นะครับ ผลงานในบ้านของลีดยูไนเต็ดนะครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาเกมในบ้านค่อนข้างกระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะครับผมยังไม่แพ้ใครในบ้านนะครับผมจะเป็นในส่วนของการเสมอ3นัดนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะทั้งหมด2นัดนะครับล่าสุดเนี่ยเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด2-2ก่อนหน้านี้เก็บชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซ 1-0 ครับผมแล้วก็เสมอกับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ 1-1 เสมอกับวูฟแฮมตัน 1-1 แล้วก็เอาชนะวัตฟอร์ดนะครับ 1-0 นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับสำหรับผลงานในบ้านของลีดยูไนเต็ดครับ ทางฝากมาทางฝั่งของ อาร์เซนอลกันบ้างแล้วกันนะครับรวมทุกรายการที่ผ่านมาอาร์เซนอลเก็บชัยชนะทั้งหมดได้3นัดนะครับผมแพ้ไป2นะครับผมล่าสุดเนี่ยเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป2-0นะครับ ส่วนผลงานการไปเยือนนะครับผมสถิติของอาร์เซนอลค่อนข้างที่จะ ย่ำแย่นะครับผมเป็นการเก็บชัยชนะในเกมเยือนได้แค่นัดเดียวเสมอ1นัดนะครับเป็นการบุกไปเสมอกับ ไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับผม 0-0 นะครับแล้วก็เก็บชัยชนะเหนือเลสเตอร์ซิตี้นะครับ2-0หลังจากนั้นมาก็แพ้ยับเลยนะครับผม3นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับเอเวอร์ตัน 2-1 นะครับแพ้ให้กับแมนยู 3-2 แล้วก็ลิเวอร์พูล 4-0 นะครับเป็นผลงานการไปเยือนที่ย่ำแย่ของอาร์เซนอลมากๆนะครับผม ก็ สำหรับความพร้อมของ นักเตะของทั้ง2ทีมค่ำคืนนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดู line up คร่าวๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ลีดเนี่ยจะมาในแผนการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูนะฮะ วันนี้ลีดยูไนเต็ดจะมาในแผนการเล่น 4-1-4-1 นะครับก็วันนี้จะใช้ผู้รักษาประตูเป็น อิลิยันเมดิเยนะครับผมกองหลังก็จะมีลุคไอลิงนะครับเดียโก้ยอเรนเต้นะครับชาลีเครสเวลนะครับสจวตดารัตนะครับผมอดัมฟอร์ชอนะครับผมรวมไปถึงลาพินยานะครับในเกมบุกนะครับผมก็จะมีไทเลอร์โรเบิร์ตนะครับมาเตอุสคริสนะครับแล้วก็แจ็คแฮริสันรวมไปถึง โจเกลฮาร์ตนะครับ ส่วนอาร์เซนอลวันนี้จะมาในแผนการเล่น 4-4-1-1 นะครับผมผู้รักษาประตูใช้เป็นอารอนแรมเดลส์นะครับผม กองหลังก็จะมีในส่วนของทาเคฮิโร่โทมิยาสึนะครับผมเบนไวท์นะครับกาเบรียล มากันเยสนะครับคีรันเทนี่นะครับ แนวรุกก็จะมีบูกาโยซาก้านะครับผมกองกลางก็จะมีกรานิตชาก้ารวมไปถึงโทมัสปาเต้นะครับวันนี้จะได้เอมิลสมิธโลกลับมาลงสนามเหมือนเดิมนะครับก็จะมีมาตินโอเดกาดแล้วก็อเล็กซองลากาเซตที่จะเป็นแนวรุกล่าตะข่ายสำหรับค่ำคืนนี้แน่นอนนะครับ ค่ำคืนนี้เป็นฝ่ายของ อาร์เซนอลนะครับที่เปิดเรทราคามาอยู่ตอนนี้เนี่ย ครึ่งควบลูกนะครับผมก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ยังพอรับไหวนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะเวสต์แฮมมาด้วยนะครับผมน่าจะมีกำลังใจขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็ วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตฟันธงไปที่อาร์เซนอลนะครับผมบอลกำลังมั่นใจกำลังได้ใจนะครับวันนี้ต่อแค่ครึ่งควบลูกนะครับผมวันนี้ ฟันธงไปอยู่ที่อาร์เซนอลครับผมจะชนะในสกอร์ 2-0 แน่นอนครับฟันธงแน่นอนครับผมวันนี้ลุงใหญ่ป้อมประการต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับช่องทีเด็ดเด็กเก็บบอลวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ